ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัว ตาฉลากทอง และตาแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift
ลอรีเอะ ซอฟท์แอนด์เซฟ
บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด ฟางข้าวพร้อม คนดูพร้อม จะรออะไรกันล่ะ
วันนี้เนี่ยพร้อมแล้ว แต่ต้องเลือกลูกคู่ก่อนนะลูก เลือกใคร
เลือก
โอ้โหท่าเยอะ
สิทธิ์เป็นของหนู
ไอ้ปุ๋ยค่ะ
ไอ้ปุ๋ยค่ะ
พี่ปุ๋ย
ปุ๋ยค่ะ
ครั้งที่แล้วเลือกนางเอกทำไมวันนี้เลือกนางร้ายล่ะลูก
เรารู้สึกว่าท่าเต้นเขากับคล้ายๆหลานแล้วก็หน้าตาคล้ายๆกันค่ะ
เป็นคน
หน้าตาคล้ายๆกันหรือว่าผิวคล้ายๆกันก็ผิว
สวยสวยคล้ายกันใช้เพลงอะไรคะวันนี้
มันนี่แหละใส่เพลงหนูไม่ยอมค่ะ
จังหวะ
สามชาค่ะ
สามชา
ไม่ยอม
ออกมาโยกมาใหญ่มามวนมาเอวสะโพกนะคะเอวรั่วๆค่ะเอวรั่วๆเอวรั่วๆค่ะ มา เอ๊ะเอ๊ะ
ฟังเข้ามาแล้วค่ะ ไป
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีโจรแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาไม่เห็นจิตใจหนูหายวับเพราะหนูเผลอนอนหลับจนย่องมาจับมาจุบมากอดหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืนแล้วลุกขึ้นยืนหวังจะยิงให้จอ พอหนูจะยิงโจรกลับวิ่งเข้ามากอดและจูบหนูดังฟอดแล้วโดดลงหลังเรือนไป
ไปแล้วเหรอ
มาค่ะก็เต้นผิดงานด้วยค่ะ มา
เสียงมาเสียงมา
ผู้หมวดคะหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่13ตอน2ยามเห็นจะได้
ทำไมเหรอ
มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงร่างใหญ่
เขามาทำอะไร
เขาย่องมาตอนหนูหลับเขาจับเขาจูบ
โอ้โห
แล้วเขาก็วิ่งหนีไป หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมถึงแจ้งความผู้หมวดต้องตามจับมาให้ได้
ทางไหนนี่ลูก
ลากตัวมาครั้งที่สาสมใจแล้วให้เขาจูบหนูใหม่แล้วหนูจะไม่เอาความ จ้าจ้า มา มวนค่ะมวน โยโย่ จ้าจ้า มาเต้นค่ะมาเต้นมา ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
จบแล้วเหรอลูก
จบแล้วค่ะ
จบเร็วแท้
หมดรอบสามท่า
ลากกลับ โอเคหมดรอบหมดรอบสวิงสุดๆจริงๆ
ลีลาของน้อง
รอบนี้
ลีลาการเต้นนะการแสดงออกเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วลูกเอ้ยมันมี10คะแนนแต่คุณตาจะให้20เลย มัก
10ก็คือ10ให้คนนี้หมดแล้วคนอื่นเขาจะได้อะไรเดี๋ยวก็ไม่มีให้เขา
เข้าใจก็พูดเล่นกับเด็กมันก็มีแค่10แล้วนั่นแหละ ขอให้
โชคดี
ค่ะ
พี่โอ่งครับ
น้องฟางข้าวเป็นคนที่มีจริตจักก้านนะคะเวลาพูดเวลาแสดงออกมากๆ และก็มีพรสวรรค์แต่ติอยู่นิดนึงคือภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง เวลาร้องไปแล้วมันคำมันจะเพี้ยนเป็นออกภาษาไม่ยอมไม่ <laughs> นะภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงแต่สนุกสนานชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่สามารถครับ
เรียนพี่ฟางข้าว
เรียกพี่เลยถึงขนาดเรียก
นับถือเนาะในการแสดงออกถือว่าทำได้ดีแล้วก็อย่างพี่โอ่งบอกนะไอ้เรื่องคำในการประกวดอาจจะต้องเติมเข้าไปนิดนึงถ้าเราไปกุดมันสั้นหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมเนี่ยนะฮะมันจะเสียไปนิดเดียวนะครับมีอนาคตครับ
พี่รู้ไหมว่าก่อนที่จะร้องเนี่ยก็ต้องมานัดกันแป๊บหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าให้พี่ทำอะไรลูกเขาบอกว่าพี่ปุ๋ยต้องช่วยหนูเต้นนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยเต้นไม่ค่อยได้
โอ้โห
ดิฉันยังตะลึงในคำนี้อยู่จนถึงณตอนนี้อยู่เลยนะคะผม
เรื่องอื่นไม่ห่วงแล้วนะ จริงๆแล้วแค่แบบว่าปรับนิดหน่อยอย่างที่คณะกรรมการบอกนะคะ ว่าเรื่องคำเพราะว่าเราเป็นการประกวดอักขระยังไงก็ต้องชัดเจนด้วยเหมือนกัน
เอาล่ะจะติดต่อหนูไปแสดงงานจะมีคนอยากรู้แล้วได้ที่ไหน
ครูอ้วนบ้านสอนร้องเพลงจันทบุรีนะคะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ 098-289-8839 ค่ะ
น่ารักน่ารักนะคะเอาละค่ะขอบคุณน้องมากเลยนะคะน้องฟางข้าว
และตอนนี้นะคะเราก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องประกันมารอพร้อมให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันอยู่แล้วนะคะจากบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดค่ะ
เข้าสู่ช่วงชุมทางห่วงใยท่านผู้ชมนะฮะ อย่างที่ทราบกันดีครับเราอ่านข่าวดูข่าวแล้วก็ตกอกตกใจเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมากมายทั้งบนท้องถนนนะฮะรวมไปถึงชีวิตของเราวันนี้เราจึงได้มีโอกาสเรียนเชิญผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของประกันอุบัติเหตุจากบริษัท TQM Insurance Broker คุณวรวรรณเมืองรักครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณกล้วย
ได้เลยค่ะ
คุณกล้วยก็จะมาเล่าให้เราฟังนะฮะว่าสถิติตอนนี้ของอุบัติเหตุเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะสำหรับสถิติอุบัติเหตุของประเทศไทยในปีที่ผ่านมานะคะก็คือเราได้รับแจ้งจากอุบัติเหตุที่เกิดบนท้องถนนนะคะทั้งหมดนะคะสูงถึง 74,000 กว่าครั้ง ยังไม่ได้รวมถึงอุบัติเหตุที่เกิดจากสัตว์ทำร้าย
ครับ
น้ำร้อนลวก หรือแม้แต่กระทั่งการโดนกระทำชิงทรัพย์สินและโดนทำร้ายอันนี้ยังไม่ได้นับรวมเลยค่ะ
คืออุบัติเหตุที่เกิดจากชีวิตประจำวัน
ใช่แล้วค่ะ
เดินสะดุดตกหกล้มบันได
ใช่ค่ะ
ลื่นหกล้มในห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
ไปเล่นกับสุนัขสุนัขกัด
ก้าวเท้าออกบ้านเนี่ยเราก็สามารถเสี่ยงกับอุบัติเหตุได้ในทุกๆวันแล้วอะค่ะ
จากสถิติที่เล่าให้ฟังบนท้องถนน 70,000 กว่าครั้งไม่รวมกับเรื่องชีวิตประจำวันแล้วอย่างนี้เนี่ยที่ความเสี่ยงสูง
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรารักรถเราก็ทำประกันให้รถรักบ้านแล้วก็ทำประกันบ้านแต่หลายคนลืมนึกถึงตัวเองนอกจากตัวเราทุกคนก็จะมีคนที่เรารักจะเป็นเรื่องลูกเรื่องแฟนเรื่องพ่อเรื่องแม่เราจะทำประกันครบคนคงจะแพงเนาะ
ไม่แพงเลยค่ะ ทาง TQM ได้ออกแบบประกันสำหรับคนที่คุณรักโดยเฉพาะเลย ก็คือซื้อแค่1กรมธรรม์สามารถคุ้มครองได้ถึง2ท่านเลยค่ะ
ผมแม่
ได้หมดค่ะ
ผมภรรยาได้หมด
ก็คือในครอบครัวเรา
คุ้มครองยังไงบ้าง
คุ้มครองอุบัติเหตุทุกอย่างรวมถึงสัตว์ทำร้ายหรือแม้แต่กระทั่งการชิงทรัพย์วิ่งราวแล้วก็ยังมีค่าชดเชยรายได้กรณีที่เราต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลสูงสุดวันละ
ยังไง
2,000 นานสูงสุดถึง 365 วันต่อ 1 อุบัติเหตุเบี้ยประกันเพียงแค่ 2,499 บาทต่อปีนะคะ
ต่อ2คน
ใช่แล้วค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ 1737 อันนี้เราออนไลน์ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ www.tqm.co.th นะคะ หรือ Line @tqm Insurance Broker นะคะ หรือสามารถสแกน QR Code ได้เลยนะ
ผมขึ้นหน้าจอให้ตลอดเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
เป็นห่วงตัวท่านเองและคนที่คุณรักพร้อมกันในราคาเพียง 2,499 บาทวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรวรรณเมืองรักนะครับขอบคุณคุณกล้วยนะฮะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ชุมทางดาวทอง